พี่น้องนี่ก็ หาว่าถึงน้องแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องนี่อยู่ไสแล้วว่าสั่นพี่น้องอยู่บ้านม่วงว่าสั่น บ้านม่วงหน้าสาย ตำบลหน้าสายอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มื้อนี้ก็ทั้ง เซียนพงหรือเจพงนี่แหละครับ และคณะว่าสั่นว่าเป็นผู้จัดพี่น้องเอาราคาจังใดว่าสั่น มื้อนี้ราคาอยู่42ว่าสั่นพี่น้อง สำหรับสะดุ้งฟังก็คือ400 200 บาทครับผม สะดุ้งฟังแหฟัง
บาทนั่นนะครับ
แต่ว่า สะดุ้งตังแหแพ อยู่400 บาทพี่น้องมื้อนี้2ราคาครับผมน้ำจะค่อนข้างเลิกจักหน่อยพี่น้อง5 ศอกว่าสั่น5 ศอกก็ถือว่า เลิกอยู่แต่ว่าก็เลิกใส่ได้นะพี่น้องบ่ถือว่าเลิกหลาย ตอนนี้กาเซียนสะดุ้งกาเริ่มลังไหลลงสู่หนองเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางคณะกรรมการตอนนี้ก็กำลังเช็คว่าผู้ใดบ่พันได้ซื้อกับซื้อบัตรซื้อตั๋วกาให้ฟ้าวซื้อซะเด้อว่าสั่นพี่น้อง สะดุ้งแรกแขกหมานเป็นยังไงว่าสั่นว่าพี่น้องเบิ่งกันนะครับเด้อ เอาได้กันบ่ว่าสั่นว่าเอา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาพี่น้องสะดุ้งแรกแขกหมานเป็นไดครับ เอามันกันสุคนครับผมพี่น้องเอ้ยเอา เบิ่งบรรยากาศโดยรวมสักก่อนพี่น้องเป็นจังใดครับผมโพดโพครับเนี่ยป่าเอาป่าบ้านม่วง ค่อนสา ค่อนสายว่าสั่นพี่น้องเอา พี่น้องเอ้ยเอาพวกละครับป่าหลายบ่พี่น้องโพดโพครับแน่โอ้ยเอา เบิ่งใกล้เข้าไปอีกพี่น้อง เป็นจังใดเป็นจังใดเป็นจังใดพี่น้องโพดโพครับบ่ครับเอา พวกละครับ โอ้ยมาโพดมาโพดแต่พวกละครับได้คักได้แน่พี่น้องเอาสุดยอดครับสุดยอด มีหลากหลายป่าพี่น้องโอ้ยทั้งปุ่นยังเต้นโดงเดงโดงเดงอยู่บ้านเนี่ยพวกละ โอ้ยโพดโพคักแน่เอา เสียตั้งเสียสีเหลืองเหลืองเขียวๆว่ะพี่น้อง เอาโพดโพคักแน่เอาจังหวะนี้บ่ธรรมดาครับ เต้นโดงเดงโดงเดงเลยพี่น้อง เอาตั้งปุ่นก็พอตั้งปุ่นพี่น้อง พอละครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เต้นโพดเต้นโพดแต่ปลาก็เลยเอา พอละครับโอ้ยคักเลยครับเอาแต่ละจังหวะพี่น้องเอา เสียละพี่น้อง เอา โพดโพ่กันเนี่ยพี่น้อง บ่ว่าอยู่กลางสาหรือตะฟังกะ ได้กันคักอยู่ที่พี่น้องป่าครับ ว่าละครับ เอาทั้งตะฟังไก่ลุงโบนี่ก็ได้ครับเอาไม่ยังล่ะ แตกแซวซะแต่วันนี้เอา ปวดโพ่ข้างเนี้ย ว่าละครับโอ้ยคักเลยครับเอาแต่ละโตครับ แต่ละสะดุ้งพี่น้องเอา ทางปุ่นกับว่าทางปุ่นพี่น้องเอา ปวดโพ่ข้างเนี้ย ปวดละครับเบ้ยคักเลยครับเอา แตกพากๆเลยพี่น้องป่าครับป่าหลายดีพี่น้อง เอา แหงยกแหงได้แหงวานแหงหมานพี่น้อง ปวดละปวดโพ่ข้างแน่พี่น้องป่าครับเอา ปวดละครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอา ปวดละเต้นแซวซะเลยครับ เอาสะดุ้งไก่ลุงโบครับเป็นไง บางคนก็ตักเอาไว้แล้วอยู่ครับ เอาทั้งหมดแตกพัวๆพี่น้องเอา ปวดแล้วครับโอ้ยจะมันป่ายังต่อป่ายังมาดิพี่น้องเอา ได้กันพวดโพ่ข้างในเอา ทางสะดุ้งนี่กับพ่อสะดุ้งนี่เอา ปวดแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตะสะออนครับผม เอา แห่ครับแห่ โอ้ยอยู่ในแห่นี่แหละพี่น้องป่าครับ โพดโพ่คักเนี่ย มันหยังละนะมันหยังละเป็นก้อนเลยพี่น้อง โอ้ยมาปวดมาโพ่แต่ป่าไปอยู่หันวะ เอามัน เอามาแล้วครับ มันหยังเนาะวันนี้เนาะมาเต้นโพดเต้นโพดแต่เต้น ดะใส่สะดุ้งเลยวันนี้เอา ปลาจีนครับปลาจีนเต้นดีๆเนี่ยพี่น้อง เอา เอา ทางปุ่นกับพ่อทางปุ่นพี่น้องเอ้ยมุมนี้กับพ่อธรรมดาครับเอาเบิ้งมุมนี้ซะก่อนครับเบิ้งเป็นมุมพี่น้องเอา ทางพี่เป็นไหนมาทางพี่เอา ทางพี่กับพ่อทางพี่ครับ ใส่ละใส่ละ โอ้ยมาปวดมาโพ่แต่เอา มาได้คักได้แน่แต่ เอาสะดุ้งพุ่นกับเป็นยังไง เอาสะดุ้งพุ่นก็ได้ครับเอา สุดยอดครับสุดยอดเอามื้อนี้เนื้อที่บ่หลายครับประมาณ3 ไร่พี่น้องน้ำเลือกน้ำตื้นครับปลาหลายครับพี่น้อง แตกแซวสะเลยครับ เอาตัวน้อยตัวใหญ่ครับมีปลาทุกปล่อยปลาทุกปีว่าซั่นเอา ถือว่าบ่ธรรมดา พอแล้วครับ แล้วครับพี่น้องเอานักบุญ ปลากะ ยังใส่หน่อยอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าหลายครับเอ้า ไม่ยังละไอ้อย่างว่าสั่นพี่น้อง เอ้า ปลายังล่ะปลายังล่ะ ปลาตะเพียนไงพี่น้องเอา ข้างๆลุงโบนี่แหละครับ ปลาที่โต ว่าตัวใหญ่ข้างนี้แต่ปลาตะเพียนตัวนี้เอา สุดยอดครับสุดยอด ตัวสวยดีพี่น้องปลาตะเพียนครับเอา คักเติบอยู่ครับพี่น้องเอา ในสิละครับ เอาทั้งหมดก็ได้ครับน้ำเดือดเลยครับ ปวดโพกเนี่ยเอา เป็นไงทั้งหมดได้ปะ ทั้งหมดก็ได้ตักพี่น้อง เอาโดดออกจากแหกับมีวานี่เอา พอแล้วครับโอ้ยเต้นอยู่ในเห็ดสะดุ้งพอแล้วพี่น้อง เอา พอแล้วครับ อันนี้ก็แซวซะครับ สะดุ้งแรกแหกมันก็ถือว่าได้กันสุกสะดุ้งอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็หลังๆมาก็ติดคือกันละครับติดตุกสะดุ้งคือกันละพี่น้อง เอาแหไปไหนล่ะเป็นพ่วงเลยพี่น้องบัดนี้ เอาแหนี่เป็นพ่วงเลยครับ พอละครับโอ้ยบ่ธรรมดาครับเอา ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เอา ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ เอาออกสะดุ้งพูดมาเข้าสะดุ้งพี่น้อง เอา เต้นดีครับเต้นดีครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาตักหัวตักหัว ไม่ยังล่ะเต้นออกจ้อยสะดุ้งนั่น ได้บ่ได้บ่ เอาทั้งหมดก็ได้ตักอยู่พี่น้องเอา สุดยอดครับสุดยอด เอาแต่ว่าว่านแหที่สวยครับ เอา FC ไทยอีสานบ้านเฮา สงสัยสิเป็นแม่วิครับ เห็นแต่หันหลังมานี่แหละพี่น้อง เอาได้คือกันละครับแม่วิครับเอา เจดมก็ได้คือเก่านั่นละครับเอา ผู้หาจักเจ้าหาป่ามัน พุ่นละครับเอาเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องแต่ละมุมแต่ละจุด ลุงโบก็อยากให้เห็นทุกมุมทุกซอกของสานั่นแหละครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาแหไปได้แห ปวดโพ่ครับ เอายกอีกเที่ยนึงนะยกให้เบิ่งนะแห ยกให้ขัดกล้องเบิ่งน้ำเนี่ยครับ เอายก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 ไปเบิ่งน้ำแน่ ยกบ่ไหวว่าซั่น <laughs> เอาพี่น้องได้หลายครับ โอ้เต็มแหอายะเลยครับผม ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง เอาเป็นป่ายังนอนอยู่ในสะดุ้งพุ่นละครับเอาไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาพุ่นละครับนอนอยู่ในสะดุ้งพุ่นละพี่น้อง พุ่นละครับเห็นแต่หัว เอาไม่ยังละทั้งเบียไม่ยังละทั้งเบียได้ว่าซั่นเอาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ก็จังได้ก็บ่น่าจะขาดทุนหรอกพี่น้องอาจจะกำไรอยู่ครับ อาจจะมุนก็ได้ เอาทั้งปุ่นกับปลากันนอนอยู่ได้สะดุ้งอยู่พี่น้องว่าบ่ว่าได้ตักว่าซั่น โอ้ยผู้เต้นออกก็เต้นออกเนาะ เอา เอาสะดุ้งนี่กับพ่อสะดุ้งนี่พี่น้องเอา <coughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เอาสะดุ้งพุ่นเพียงไหนได้อยู่ครับ เอาได้ครับซ้อนกันซอกสะดุ้งครับ เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสี้ยนแหวหมานนี่แล้วครับ อาญะเลยครับ เริ่มก็เต้นครับเอาเต้นไปเต้นมาอยู่พวกละครับ ทางบุญก็เลยเอา ทางเข้ามาไปทางเข้าป่า คือส่งเงียบแต่ ห้วยสั่งว่าแต่ ถือว่าพอธรรมดาครับผม อ้าวเจดมก็ได้เยอะครับพอละครับ โอ้สุดยอดครับเอาได้หมานกันทุกคนละครับ เอาปากคอใหญ่ปากคอใหญ่ปากคอใหญ่ว่าซั่นเอาเฮ็ดจังไดล่ะค่อยสิได้ปากคอใหญ่ว่าซั่น <laughs> ว้ายจังไดได้ปลาได้ปลาคอใหญ่ว่าซั่นพี่น้องพุ่นล่ะครับ อยู่ในสะดุ้งเล่าพุ่นล่ะครับอยู่โคโลเลยพี่น้อง เซ็ตคังมังเลยครับปลาคอใหญ่ว่าซั่น เอา พุ่นล่ะครับ ตอนนี้กำลังปลดอยู่พี่น้อง พุ่นล่ะครับเต็มไม้เต็มมือพี่น้องเอาสุดยอด แล้วครับใส่กระซ่อนแล้ว เอาปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ เอาพี่น้อง แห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  แหพี่น้องแหครับแหครับเอาเบิ่งแหซะก่อนพี่น้อง จะได้หลายซ้ำใดว่าซั่นเอา เอาส่วนหนึ่งก็เริ่มเข้าสะดุ้งทั้งพูดแล้วครับ พูดนะครับได้ยกแล้วพี่น้องได้ยกแล้วครับ เอาเบิ่งแหนี่ครับเบิ่งแหนี่ครับพี่น้อง เอามันป่าอย่างนอกบ่นี้เนาะพี่น้องป่าตัวใหญ่ครับเอา ป่าตัวใหญ่เขาสะดุ้งครับเอาเบิ่งป่าตัวใหญ่กันพี่น้องป่าอย่าง เอามาแล้วครับมาแล้วครับ เอากำลังตักพี่น้องกำลังตักครับ ว่ามันตัวใหญ่ก็มูนี่สานี่แหละว่าสั่นว่า เอา ได้ไปได้ไป เอา ปลายี่โซกครับปลายี่โซกครับ เอา ก่อนเขาเสียเบิ้งแหเขากะเบิ้งสะดุ้งก่อนพี่น้องตอนนี้กำลัง ไปปลด ตีนแหอยู่ครับ <laughs> สงสัยที่ไปของไม่แล้วครับ เอาตอนนี้ก็สะดุ้งก็ได้กันเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็อยากห่างห่างแล้วล่ะครับห่างๆแล้วจักน้อยแล้วพี่น้อง มีบ่ล่ะติดบ่ล่ะนั่นน่ะเอา เริ่มติดจักน้อยแล้วพี่น้องเอา โอ้ยพี่น้องเฮ้ยเอาสุดยอด อยู่ในสะดุ้งกามีพี่น้องเอาเบิ่งสะดุ้งต่อครับ สะดุ้งมาบ่สะดุ้ง เขามีปลาน้อยมาติดแน่อยู่พี่น้อง เป็นปลานิ่นน้อยครับ เอาพี่น้องตอนนี้กาทั้งเซียนสะดุ้งเฮากาเริ่มเอาปลาขึ้นโคกแล้วครับพูดนะครับพี่น้องของใหญ่ครับ อ่ะเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งกันครับเบิ่งกันครับว่าได้ปลาหลายบันไดครับเอา พูดละครับ เอาปลานวลจันทร์พี่น้องตัวงามๆครับผม สวยๆพี่น้อง เอาปลานิ่นก็งามครับปลานิ่นก็สวยครับ พูดละครับของใหญ่พี่น้องโอ้ยมาปวดมาโพดแต่ เอา มื้อนี้ก็บ่มันเสียตั้งแต่เงินค่าบัตรค่าตั๋วพี่น้อง เงินไปเสียในน้ำอีก800ว่าซั่น <laughs> เอา คุ้มค่าจังไดเงินเสียในน้ำ800 <laughs> โอ้ยสั่งว่าแต่เอามาขึ้นเจ้าของกับใครแน่เนาะ เอาพี่น้องโอ้ย ปลาตะเพียนมาโพดมาโพด นะครับสุดยอดครับ
ไปก็มาซื้อปลาเขายังบ้านซื้อ ปลา
ปลาคอเจ้า
ผู้เพิ่นจัดหนองเพิ่นบ่เบิ่งมื้อวันศีลวันพระบ่โอ้ยเบิ่งให้นี่
เอาพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ มาลงทางพี่ละพี่น้อง บ้านม่วงค้อนสาย ตำบลค้อนสาย อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้บัตรจังไสจังใดแล้วว่าซั่นเอาตะฟังก็200พี่น้อง สะดุ้งตังแหแพก็400ครับ ถือว่ามื้อนี้ปลาค่อนข้างจะหลายครับค่อนข้างจะหนาปลาโตพอดีพอดีเลยพี่น้อง เป็นปลาประเภทใดว่าซั่นเอาปลานิ่นก็ตัวงามงามประมาณ2ตัว3ตัวโลกว่า ปลาตะเพียนก็ตัวละครึ่งโลก็มีพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาเลยครับปลาจีนก็ประมาณตัวละ2โล3โลนี่แหละครับ ก็ถือว่าตัวงามอีกปลาชนิดหนึ่งอยู่ครับ แล้วก็มีปลาอย่างละปลาคอปลาคอก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พอได้เห็นตัวปลาคอน้ำเขาอยู่หรอกว่าสั้นว่า พุ่นละครับตอนนี้เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเขาก็ยังหาอยู่ครับ บางส่วนก็เริ่มขึ้นโคกขึ้นฟังแล้วล่ะพี่น้อง ได้ปลาแล้วสิฟ้าเอาไปขายว่าสั้นปลาสิเน่าก่อนว่าสั้นว่า เอามื้อนี้ก็ถือว่ามันหมานกันทุกคนพี่น้องหมานหน่อยหมานหลายมันยังเนาะคือโจสะดุ้งไว้เถอะเนาะบัดนี้เนาะทั้งนี้ เอาเป็นหยังเนาะเนาะเอาเบิ่งพี่น้อง ว่าเป็นจังได ได้กันบ่ว่าซั่น เอา โอ้พี่น้องเอาติดป่าอยู่ครับผม อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมาคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทางช่อง YouTube ช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกับทางแฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนำเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องไทยอีสานเฮาทุกคนนะพี่น้องและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เอาไว้กันเบิ้งสนุกๆแบบนี้แหละครับ มื้อนี้ลุงโบก็จะขอตัวพ่อแม่พี่น้อง เมื่อบ้านพบพ้อกันในคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลุงโบก็ขอขอบคุณในหลายที่ติดตามชมขอบคุณครับ